สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมอจะมาพูดเรื่องของ ผมร่วงเฉียบพลันนะ ที่หลายๆคนอาจจะมีปัญหากันที่แบบอยู่ดีผมร่วงเยอะมากๆทันทีทันใดหลังจากที่เราอาจจะมีอาการป่วยหรือว่าคลอดลูกหรือใดๆนะคะ จาก part เดิมที่แล้วที่คุณหมอได้พูดเรื่องของผมร่วงตามกรรมพันธุ์ อันนี้จะเป็นผมร่วงอีกแบบหนึ่งละนะคะ ที่เราเรียกว่า Telogen Effluvium นะคะ แล้วก็ปูพื้นกันก่อนว่าปกติผมของมนุษย์ผมของคนเราเนี่ยจะมี3 stage ก็คือ stage แรกก็คือ anagen ก็คือเป็นผมทั่วไปเนี่ยแหละที่มันยังติดอยู่บนหนังศีรษะเราเนี่ยแหละนะคะ ก็จะเป็นจำนวนเยอะที่สุดของผมทั้งหมดนะคะ คือเรียกว่า anagen นะคะ แล้วก็ stage ถัดไปเรียกว่า catagen นะคะ ตัวนี้จะเจออยู่ประมาณ 3% ของผมทั้งหมดนะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า transition phase หรือว่าเป็น ในช่วงระยะที่เกิดการเปลี่ยนถ่ายระหว่างผมปกติ ไปสู่ stage ที่ทำการร่วงนะคะ แล้วก็ stage สุดท้ายก็คือ telogen telogen เนี่ยจะเจอประมาณสักประมาณ 7-8% ของผมทั้งหมดนะคะ ซึ่ง stage telogen ก็คือเขาเรียกว่าเป็น stage การพักเนี่ยนะคะ ก็คือตัวผมเนี่ยมันจะหลุดออกจากตัว hair follicle หรือว่าตัวรากผมมันก็จะหลุดออกมาแล้วค่อยๆหลุดแล้วก็ร่วงออกมานั่นเองนะคะ ซึ่งตามปกติอย่างที่คุณหมอได้เล่าให้ในคลิปที่แล้วว่าผมคนเราเนี่ยจะร่วงวันละประมาณ100เส้นนี่เป็นปกตินะ ก็คือไอ้ส่วนที่ร่วงเนี่ยแหละก็คือ telogen phase หรือระยะ telogen นั่นเองนะคะ หรือเราอาจจะหวีผมแรงๆอ่ะเต็มที่สัก140เส้นก็ถือว่าเป็นภาวะปกติ แต่ภาวะที่ไม่ปกติก็คือมันร่วงมากกว่านั้นร่วงมากกว่า140เส้นร่วงมากกว่า160เส้น บางทีร่วงทีเป็นกระหย่อมเยอะๆเลย นี่คือเกิดภาวะ Telogen Effluvium ก็คือ telogen stage เนี่ยผมใน stage ของ telogen เนี่ยมันหลุดออกมาเยอะๆเลยทันทีทันใดนะคะ เกิน160 เส้นต่อวันนั่นเองนะคะ สาเหตุของการเกิด Telogen Effluvium หรือภาวะผมร่วงทันทีทันใดเนี่ย มีหลายสาเหตุ หลักๆก็คือภาวะแบบ stress เฉียบพลันเลย หรือมีการช็อกของ system ของร่างกาย อย่างเช่น อาจจะเราไม่สบาย เราต้องไปนอนโรงพยาบาล เรามีไข้สูงนะคะ หรือมีการติดเชื้อรุนแรง มีการป่วยที่รุนแรงนะคะ หรือว่าบางคนผ่านการผ่าตัดใหญ่ใดๆก็ตามแต่ผ่าตัดอะไรก็ได้นะคะ หรือมีการคลอดบุตรนะคะ หรือว่ามีการภาวะความเครียดทางจิตใจอย่างรุนแรงบางอย่างนะคะ สาเหตุถัดไปก็เช่นการทำงานของไทรอยด์ที่สูงหรือต่ำผิดปกตินะคะ หรือการได้รับโปรตีน ต่ำๆไม่เพียงพอในปริมาณที่แบบมันได้รับน้อยเกินไปขาดสารอาหารนั่นเองเนาะหรือว่าบางคนได้รับยาบางชนิดอย่างเช่น กลุ่มยาในกลุ่มเรตินอยด์นะคะ ยาในกลุ่ม beta blocker ที่ใช้ในเรื่องของโรคหัวใจนะคะ ยาต้านซึมเศร้าบางชนิด หรือที่เรียกว่า antidepressant นะ ยา calcium channel blocker ที่ใช้ในเรื่องของ ทางด้านโรคหัวใจ แล้วก็ยาแก้ปวดประเภท NSAID นั่นเองนะคะ อาการก็คือผมจะร่วงทันทีเยอะๆเลยนะคะ ซึ่งจะเกิดหลังจากภาวะเหล่านั้นที่คุณหมอได้พูดไปนะคะ ส่วนใหญ่จะเกิดที่ประมาณ 2-4 เดือนหลังจากภาวะเหล่านั้นนะ ก็คือสมมติเราป่วยมากๆก่อนเราเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าเราเครียดมากหรือเราผ่านการผ่าตัดคลอดบุตรใดๆก็ตาม อีกสัก 2-4 เดือนเนี่ยก็จะเกิดภาวะผมร่วงหนักๆขึ้นมาก็คือภาวะ Telogen Effluvium นั่นเองนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดภาวะนั้นอะ ไอสาเหตุเหล่านั้นนะมันได้รับการแก้ไขได้รับการรักษานะคะ ผมก็จะค่อยๆหยุดการร่วง ซึ่งใช้เวลาประมาณที่ 6-8 เดือนนั่นเองนะคะ เป็นความรู้คร่าวๆฟังผ่านๆ ลักษณะผมที่หลุดมันก็จะเขาจะเรียกว่าเป็น club shape อะนะก็จะคือตัวปลายรากผมก็จะเห็นเป็นตุ่มๆแบบนั้นนะแบบในรูปเลยนะคะ เวลาที่เราเกิดภาวะผมร่วงเยอะๆเหล่านี้เราก็จำเป็นที่จะต้องหาสาเหตุ อย่างที่คุณหมออธิบายไปเมื่อกี้นั่นแหละสาเหตุดังกล่าวทั้งหลายทั้งแหละบางทีอาจจะจำเป็นต้องเจาะเลือดดูว่ามีภาวะอย่างอื่นร่วมด้วยไหมอย่างเช่นเป็นในเรื่องของไทรอยด์หรือว่ามีอาการขาดธาตุเหล็กใดๆนะคะ ก็จะเป็นที่จะต้องหาสาเหตุแล้วก็แก้ที่สาเหตุตรงนั้นนั่นเองนะอันนี้จะให้ดูชาร์จนะคะ อันนี้คือภาวะ ผมปกติเพื่อทำให้อธิบายได้เข้าใจมากขึ้น ภาวะ anagen ก็คือผมทั่วไปที่อยู่บนหนังศีรษะเราหรือขนตามร่างกายเราเนี่ยแหละนะคะ anagen นะ ถ้าที่หนังศีรษะเนี่ยจะมีระยะเวลายาวนานถึง 2-8 ปีนะคะ แล้วแต่คนสังเกตไหมว่าบางคนผมไว้ผมได้ยาวได้อยู่ได้นานมากๆเลยแปลว่าเขามีช่วงระยะ anagen เนี่ยนาน แต่ว่าบางคนเนี่ยไว้ผมยาวในระดับหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มร่วงแล้วแปลว่าเขามีระยะ anagen สั้นนั่นเองนะ ถ้าเป็นขนตามลำตัวหรือว่าขนตามใบหน้าเนี่ยนะคะ ระยะ anagen เนี่ยมันก็จะสั้นกว่าขนที่หรือกว่าผมที่หนังศีรษะนะคะ ก็จะอยู่ในระดับที่หลักเดือนขนก็จะหลุดไปแล้วนะคะ ทำให้ขนตามลำตัวใบหน้าเนี่ยไม่ยาวมากแล้วก็จะหลุดลงไปเนาะ ต่อไปก็คือเข้าสู่ภาวะ catagen นะคะ ซึ่งอย่างที่คุณหมอได้บอกว่ามีประมาณ 3% ของผมทั้งหมดนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณ 2-4 สัปดาห์นะ เป็นระยะ transition phase ก็คือระยะที่เกิดการผลัดเปลี่ยนระหว่างระยะ anagen ไปสู่ระยะที่เกิดการหลุดร่วงนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายระยะ telogen นะคะ ซึ่งมีประมาณนี้แหละ 7-8% ของผมทั้งหมดนะคะ แล้วก็พอผม telogen หลุดไปแล้วเนี่ย ตัวรากผมก็จะเกิดการสร้างรากผมใหม่ขึ้นมาทดแทน แล้วก็ขึ้น grow เป็น hair เป็น new hair ขึ้นมาใหม่ ก็จะกลับเข้าไปสู่ภาวะ anagen ดังเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีปัญหาผมร่วงอย่างเนี้ย จริงๆแล้วก็คือถ้าไอตัวสาเหตุมันได้รับการแก้ไขแล้วไม่ว่าจะเป็นอาการป่วยใดๆ หรือว่ายาบางชนิดใดๆก็ตามนะคะ ถ้ามันหายแล้วนะคะผม Telogen effluvium เนี่ยมันก็จะหายเองไปเอง ผมใหม่ก็จะขึ้นมาเป็นปกตินะคะ ก็จะไม่ได้หัวล้านแบบว่าตลอดไปอย่างนั้นนะคะ ก็คือผมใหม่ก็จะขึ้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็ส่วนใหญ่ไม่ต้องทำการรักษาใดๆนะโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยคุณหมอจะพูดเรื่องในส่วนของผมร่วงมากๆ Telogen Effluvium เนี่ยที่เกิดตามหลังการติดเชื้อโควิดนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ